สวัสดีครับท่านสมาชิก LACHULE ทุกท่านครับแล้วก็ท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่ในขณะนี้นะครับวันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมนะครับน้องสาวเป็น หลายโรคมากนะครับหลายโรคมากซึ่งอายุก็ยังไม่มากครับโรคอะไรบ้างท่านทราบหรือไม่ครับ 1. เนื้องอกในสมองท่านความดันไขมันคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดและที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดนะครับก็คือโรคลูคีเมียครับ โรคเลือดหรือนะมะเร็งเดี๋ยวเราจะมานะชมแล้วก็พูดคุยกับเขานะครับว่าน้องเขาผ่านวิกฤตที่มัน สุดๆนั้นมาได้อย่างไรครับปิยะนาคอิ่มเนาะวันนี้คุยกันอย่างไม่เป็นทางการเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ดีใจเห็นน้องน้ำวันนี้เปิดบริษัทใหม่นะเป็นของตัวเองได้ในนามของบริษัทดีว่า
ดีว่าวาเคชั่น
วาเคชั่นทัวร์จากสมัยก่อนน้องน้ำนะเคยอยู่บริษัททัวร์หลายบริษัทที่พี่เคยซื้อทัวร์ไปลาชูเล่ซื้อทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศเนาะไปญี่ปุ่นไปอิตาลีไปสวิตนะทั้งเกือบจะทั่วโลกแล้วนะ
ค่ะค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ในประเทศต่างประเทศใช่ค่ะ
โอ้โหได้ดูได้น้ำดูแลหมดเลย
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนน้องน้ำเนี่ย มันเป็นโรคอะไรกันบ้างสมัยก่อนที่เคยคุยให้พี่ฟัง
เริ่มเลยนะคะตั้งแต่น้ำสมัยเรียนจบใหม่ๆเลยน้ำเป็นไมเกรนตั้งแต่ตอนเรียนอยู่เลยค่ะน้ำเป็นไมเกรนก่อนเลยปวดหัวคือปวดหัวตลอดปวดหัวข้างเดียวปวดชนิดที่ว่าเอาหัวเนี่ยชนฝาเลยนะคะปวด
เอาหัวชนฝาเลยครับปวดเอาหัวชนฝาเคาะคือไม่รู้จะแล้วได้กินยากินอะไรไปหาหมอมั้งไหมตอนนั้น
ขนาดนั้นเลยค่ะ ใช่ค่ะ ก็หาหมอค่ะก็คือได้แต่ยาระงับการปวดมาแค่นั้นเองค่ะก็คือแก้ปวดหัวแก้ปวดหัวธรรมดา
โอ้ แล้วที่มารู้ตอนหลังเนี่ยที่มาทำหลังจากมาทำงานแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
นะ น้ำมาตรวจไปตรวจยังไงฮะถึงว่ามาเจอ
อาการปวดหัวมันอาการปวดหัวมันรุนแรงขึ้นรุนแรงกระทั่งน้ำอาเจียนคืออาเจียนเลยแล้วก็อยู่ๆบางทีเดินแล้วก็คือน็อกสลบไปเลย
ปวดหัวรุนแรง น็อกไปเลย
ใช่ค่ะ
นะครับนะฮะ
ถึงกระทั่งคุณค่ะ
คือ ถึงขนาดว่า เห็นน้องน้ำเนี่ยเคยคุยให้ฟังนะว่าสมัยก่อนเนี่ยทำบริษัททัวร์อยู่ไปกับลูกค้าเนี่ยนะฮะปรากฏว่ายืนเนี่ยล้มแล้วหน้ามืดเลยไปจริงไหมฮะล้มหัวฟาดพื้นอย่างนั้นเลยจริงไหม
จริงค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เป็นฤทธิ์ของแบบไอ้โรคของที่เป็นเนื้องอกมันทับเส้นประสาทหรือยังไงคุณหมอเค
เออ
ยบอกยังไงทั้งนั้น
มันเป็นก้อนเนื้อค่ะมันเป็นก้อนเนื้อ
ก้อนเนื้อ
ใช่ค่ะก้อนเนื้อเหมือนเป็นก้อนเนื้องอก
มันใหญ่ขนาดไหนน้องน้ำฮะ
ประมาณเกือบเกือบนิ้วนึงอะค่ะหนึ่งนิ้ว ค่ะ
นิ้วหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะฮะโอ้โหยาวนะ
ก็คือก้อนค่อนข้างจะเห็นชัดโตแล้ว
เยอะ เคยไปสแกนทางสมองไหมฮะเคยเห็น
สแกนค่ะเครื่องสแกนสมองและน้ำใช้ทุกชนิดเลยในโรงพยาบาล
ใช้ทุกชนิดเลยในโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ รูปถ่ายนี่ถึงขนาดให้ออกซิเจนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าหายใจไม่ออกช่วงนี้คือป่วยค่อนข้างจะหนักแล้วค่ะเมื่อ2 ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วนี่เอง
เกือบ 2 ปีใช่ค่ะ
เห็นว่าตอนนั้นเดินทางไปต่างประเทศเนี่ยต้องฉีดยาฆ่าเชื้อฆ่าอะไรตลอด
ใช่ค่ะก่อนเดินทางน้ำต้องไปฉีดยาตลอดค่ะเพื่อไม่ให้ติดเชื้อกลับมาเพราะน้ำเคยเดินทางไปเวียดนามครั้งหนึ่งใช่ไหมคะไปแค่3-4
พกยา
วันเองนะคะแต่กลับมาคือน้ำคือเหมือนเราไปรายได้เราแค่10,000 กว่าบาทแต่กลับมาน้ำเสียเป็นแสนเลยเพราะน้ำติดเชื้อในกระแสเลือดเพราะเป็นคนติดเชื้อง่ายมากเลยค่ะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นฮะมาหลังตรงนั้นเนี่ย
แล้วก็น้ำทำมาได้เกือบ 2 ปีใช่ไหมคะแล้วน้ำป่วยหนักนี่นั่นหนักจริงๆค่ะหนักมากก็มีเรื่องของ
มันเจอวิกฤตอะไรบ้างฮะ ครับ โอ้
ลำไส้นะคะที่เป็นหนักมากก่อนที่จะมารู้เรื่องเกี่ยวกับเม็ดเลือดเป็นลำไส้ก่อนก็คือช่วงนั้นเนี่ยแย่มากก็เลยหยุดทำงานไปเลยค่ะแล้วก็รักษาตัวอย่างเดียว
เป็นโรคไมเกรนรุนแรงมาก
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งมา มีโรคอ้วนด้วยเนาะโรคอ้วนตอนนั้น70 กว่านะถือว่าโรคอ้วนนะ
ค่ะ คอเลสเตอรอลสูงค่ะ
คอเลสเตอรอลสูงอีกต่างหากแล้วก็มาตรวจเจอเนื้องอกอีก
ค่ะ
นะแล้วมาเจอไอ้ลูคีเมียหรือไอ้อะไรอ่ะ
เม็ดเลือดขาวค่ะสูงผิดปกติ
สูงผิดปกติ
ใช่ค่ะก็คือเขาเรียกกันก็รู้จักกันแบบลูคีเมีย
ลูคีเมียเลย
แต่น้ำเป็นระยะเริ่มต้นใช่ค่ะ
แล้วก็มาเจอ ลำไส้ติดเชื้อ
ลำไส้ ติดเชื้อ
หรือลำไส้ปิด
มันจะมีก้อนเนื้อขึ้นมาที่ลำไส้
มีก้อนเนื้อที่ลำไส้
ใช่ ค่ะตอนนั้นคือทานอะไรไม่ได้เลยคือน้ำเป็นเดือนเลยนะคะที่น้ำนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วน้ำทานอะไรไม่ได้เลย
โอ้โห ทานอะไรไม่ได้
ก็คืออาเจียนออกหมดข้าวนี่ไม่ได้แตะเลยค่ะทุกวันนอนอยู่โรงพยาบาลน้ำไม่ทานเลยทานได้คือแค่น้ำซุปกับผักต้ม
ผมไปเยี่ยมครับตอนนั้นนะครับเราเห็นเนี่ย ตกงานก็ตกงานเห็นสภาพแล้วโอ้โหน้ำจะไหวไหมวะจะรอดไหมวะเนี่ย น้ำก็กินในส่วนของเอนไซม์มาโดยตลอดนะน้ำนะนี่ฮะจากที่นี่แขนขาก็
ตัวนี้ทาน ค่ะ
หายปกติดีปกตินะแล้วน้ำกินมาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้น้ำกินมากี่ถึงเป็นเวลากี่เดือนแล้วน้ำเนี่ย
ค่ะ เกือบเกือบปีได้แล้วนะคะท่านคะ
เกือบปีแล้วน้ำเนาะวันนี้ได้เห็นน้ำได้
ใช่ค่ะ
ฟื้น ตัวขึ้นมาได้เนี่ยโอ้โหพี่เห็นพี่ดีใจมากน้ำนะดีใจจริงๆเลยนะวันนี้เนี่ย
ค่ะ จริงๆแรกๆน้ำก็คิดนะคะเอ๊ะทานแล้วมันจะแบบเพราะเราเป็นคนขี้เกียจทานยาค่ะน้ำบอกตรงนะคะแรกๆน้ำก็ทานบ้างไม่ทานบ้างแต่เรารู้สึกว่ามันทานแล้วเราดีขึ้นจริงๆใช่ค่ะ
ตอนนั้นบอกตรงว่าพี่เอามาให้ยัดเยียดให้กินเนี่ยน้ำเชื่อไหมเนี่ยว่ามันจะหาย
ไม่เชื่อค่ะ
เหรอเพราะอะไรน้ำ
พูดตรงๆคือนะว่าแบบ เพราะคือโอ้น้ำโดน
กินเพราะความเกรงใจกันหรือเปล่าเนาะ
สารพัดอย่างเลยอะไรเงี้ยนะว่าเอาลองเถอะเพราะน้ำก็
สารพัด หมดมา 3-4 ล้านเนี่ยมันไม่อยากเชื่ออะไรเลยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคือหนูท้อมากด้วยตอนนั้นแบบอ่ะลองดู อีกสักตั้งแล้วหนูเป็นคนโอ้โหสารพัดยาคือไม่ใช่เฉพาะท่านนะคะอย่างญาติคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ตัวนู้นดีเดี๋ยวตัวนี้ดียาต้มยาอะไรน้ำรองสารพัดจนน้ำไม่อยากจะลองอะไรแล้ว
ที่ใครมาเยี่ยมก็เอามาให้หมดเลยเนาะ ยาต้มยาโอ้กินสมุนไพรยาต้มยาจีนอะไรกินมาหมดเลย
ทุกอย่างค่ะทุกอย่างใช่ค่ะ
นี่ครับคือประสิทธิภาพของเอนไซม์ไลพัสที่เป็นชนิดที่เป็นแคปซูลครับนะที่เป็นแคปซูล
ค่ะ มือจักสั่นก็ดีขึ้นนะคะ
มือจักสั่นก็หายดีขึ้น
ใช่ค่ะ ขาที่ปวดปวดก็ไม่ค่อยปวด
แล้วณหลังสุดเนี่ยน้ำเนี่ยได้ไปตรวจคุณหมอว่าเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะก็ปกติแล้วค่ะตอนนี้เลือดค่ะน้ำไม่ต้อง
ผล
ไม่ต้องให้เลือดแล้ว
ไม่ต้องให้เลือด
ไม่ต้องถ่ายเลือดค่ะไม่ต้องถ่ายเลือด
ไม่ต้องถ่ายเลือด
ไม่ต้องฉีดคีโมไม่ต้องอะไรแล้ว
ไม่ต้องฉีดคีโมเลย
แต่ให้ออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยควบคู่กันไป
เหรอฮะ
ค่ะ
แต่น้ำก็อย่าเพิ่งประมาทเนาะเราอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูน้ำนะเรากินให้ต่อเนื่องนะกินให้ต่อเนื่องแล้วก็หมั่นไปหาคุณหมอนะฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ไปขอคำปรึกษาตรวจเลือดตรวจเช็คบ่อยๆเพราะเอนไซม์ไลพัสไม่ใช่ยาไม่เทวดานะน้ำนะแต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่กินแล้วมันสามารถทำให้น้ำแข็งแรงได้สร้างภูมิคุ้มกันได้ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทนทุกข์ทรมาน
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะน้ำนะแล้วน้ำอยากจะฝากบอกอะไรกับเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักเป็นวิทยาทานบ้างครับจากตรงนี้นะลองดู
ก็ตัวนี้นะคะนี่คือจากประสบการณ์น้ำเองเลยนะคะน้ำทานแล้วน้ำดีขึ้นจริงๆค่ะจากที่แบบชีวิตแย่ๆเลยนะคะเดินไม่ได้เลยนอนป่วยสารพัดน้ำเนี่ยเป็นคนที่สารพัดโรคจริงๆนะคะในตัวเองนะคะน้ำก็อยากฝากไว้ตรงนี้นะคะถ้าใครแบบเป็นเหมือนน้ำนะคะอาการเหมือนน้ำหรือว่าอาจจะเป็นพวกสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองก็ได้นะคะแล้วก็โรคเบาหวานโรคอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างนะคะน้ำอยากให้ลองทานดูค่ะตัวนี้นะคะตัวนี้ดีจริงๆเพราะน้ำทานกับตัวเองประสบการณ์จากตัวเองจริงๆนะคะ
มอบนะครับ1กล่องให้ไปเลยเอาไปกินนะเอานี่นะเอาไปกินเลยกินต่อเนาะอันนี้ฝากคุณแม่ด้วย
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับเอาให้ไปกินต่อเลยขอบคุณมากครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จึงต้องยกนิ้วให้กับเขา ปรบมือเธอเราเชียร์คนดี ลาชูเล่เมืองไทยก้าวไกลเพราะมี ยอดวีรบุรุษคนดีตัวจริง